อ้าว <laughs> ได้ฤกษ์งามยามดีวันนี้ครับท่านผู้ชมนี่ได้เวลาทดสอบเจ้าอ่าเครื่องบินลูกกลิ้งตัวนี้แล้วนะครับอ่าเมื่อก่อนเป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น EDF นะครับนี่ EDF หกสิบสี่ มิลนะครับห้าใบพัด มอเตอร์สองหกหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่า สี่พันห้าร้อย เค วี นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะใส่แบตก้อนเล็กก่อนนะครับตัวนี้อ่าสองร้อยเออห้าร้อยห้าสิบมิลลิแอมนะครับชาร์จไว้นานนะครับเดี๋ยวกลัวแบตมันจะเสียนะเดี๋ยวเอามาลอง อ่าบิน first flight กับตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะวิ่งขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวลองมันจะได้ไหมนะครับลองดูกันครับ อ่าเดี๋ยวจะวิ่งขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีลม เดี๋ยวจะหมุนลูกกลิ้งช่วยหน่อยนะครับหมุนอย่างนี้แล้วค่อยไปนะครับ <laughs> เอาเด้อ อ๋อ ไม่ขึ้นครับท่านผู้ชม โอ้ ตัวนี้มันกำลังไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยเคยอ่าใส่ไอ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor นะครับลำก่อนนะครับไม่ขึ้นนะครับ ห้าใบพัดนะครับตัวนี้ เป็น EDF ห้าใบพัด มอเตอร์มันลูกเล็กด้วยครับ นี่ฮะ ไม่มีแรงนะครับ ใครจะซื้อมาใช้นะครับอ่า ถ้าจะใช้แบบอ่าสามเซลล์อ่ะมันไม่ได้นะครับเนี่ยสามเซลล์ไม่ขึ้นไม่ไม่แรงนะครับตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นสี่เซลล์อ่ะใช้ได้นะครับห้าใบพัดนะครับ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เคยลองนะครับ ถ้าจะเอาให้แรงนะครับ ตัว EDF อ่ะ ต้องใช้สิบสองใบพัดนะครับสิบสองใบพัดถ้าใช้ไอ้สามเซลล์อ่ะมันจะแรงกว่านี้นะครับตัวนี้ว่า ใส่สามเซลล์ตัวเนี้ยเคยลองใส่เครื่องบินละ ไม่แรงนะครับ ต้องใช้สี่เซลล์นะครับไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองปล่อยให้ลองดูนะครับปล่อยแบบนี้นะครับปล่อยมือนะ นะครับ ไม่ขึ้นครับ <laughs> ดิ่งลงอย่างเดียว อ่ะสรุป duct fan ตัวนี้ ไม่มีแรงนะครับ EDF หรือว่า duct fan ตัวนี้นะ ต้องใช้สี่เซลล์เท่านั้นนะครับอ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวจะหาแบตสี่เซลล์มาใส่นะครับลองงบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ